สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน วันนี้ผมอยากจะพูดต่อเรื่องการเป็นลูกศิษย์ของพระเยซู เมื่อเฮามามีความรอดแล้วเป็นลูกศิษย์ของพระเยซู เฮาอยากจะเฮ็ดตามน้ำพระทัยของพระเยซู อยากจะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเนาะเพราะว่าเราเห็นถึงพระคุณของพระเจ้าแล้ว วันนี้อยากจะพูดถึง สิ่งที่สำคัญมากที่เรา ต้องทำนะต้องเฮ็ดคำว่าเราอยากจะไปกับพระเจ้าและพอพระทัยพระเจ้ากับชีวิตของเรา มันอยู่ในพระคัมภีร์เนาะ ที่ พูดถึงที่ที่หนึ่งคือที่มาระโกบทที่สิบสอง เริ่มต้นกับข้อที่ยี่สิบแปด ที่โน่นก็มีคนเคร่งครัดศาสนาคนที่รู้ธรรมะของพระเจ้าดีๆ มาถามพระเยซูว่าข้อไหน ที่เป็นคำสั่งของพระเจ้า เป็นข้อที่ ใหญ่ที่สุดที่สำคัญที่สุด แล้วพระเยซูได้ตอบ คนนั้น เอ่ออย่างนี้แหละ ให้ฟังเอาเด้อ โอ้คนอิสราเอลเอ๋ย องค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นพระเจ้าของพวกเฮา เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่องค์เดียว กับว่าให้พวกเจ้า ฮักองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้เป็นพระเจ้าของเจ้า ด้วยสุดจิตสุดใจของเจ้าด้วยเมิดความคิด กับด้วยเมิดแห้งของเจ้า นี่เป็นกฎบัญญัติที่เป็นเอกเป็นใหญ่กว่าหมู่ กฎบัญญัติเนาะคำสั่งของพระเจ้าที่ใหญ่ที่สุด คือจงฮัก พระเจ้าจงฮักพระเจ้า นี่หมายความว่าอย่าง ที่สิฮักพระเจ้าหมายความว่า เออเฮา ใจของเฮา ก็ สัตย์ซื่อต่อพระเจ้าเฮาสิเป็นคนที่ มีความจริงใจต่อพระเจ้าแล้วก็ได้ เห็นถึงคุณค่าของพระเจ้า คนที่ถามอาจจะถามว่าทำไมต้องฮักพระเจ้า เนาะ ย้อนว่า เฮา เป็นหนี้พระเจ้า จากความดีของพระเจ้าที่พระเจ้าแสดงต่อเฮา ตั้งแต่เฮาเกิดมาในโลกนี้ พี่น้องครับ เป็นหนี้ได้ยังไง ที่หนึ่งเราเป็นหนี้พระเจ้า ย้อนว่าพระเจ้าเป็นผู้ให้ชีวิตแก่เฮา พระเจ้าเป็นผู้สร้างโลกและสู่อย่างสู่แนวที่มีในธรรมชาติ เนาะและพระเจ้าเป็นผู้ที่ให้ร่างกายที่เฮามีแก่เฮา พระเจ้าเป็นผู้ที่ให้ลมหายใจแก่เฮา พระเจ้าได้ให้เฮามีตาที่มองเห็นได้ หูที่ได้ยินได้ สมองที่จะคิดออกได้ ร่างกายที่จะเดินได้ ที่จะเฮ็ดเวียกได้ ที่สิ เฮ็ดสู่อย่างสู่แนวที่เฮาเฮ็ดได้เด่นเป็นย้อนว่าพระเจ้า ก็ได้ให้เมตตาต่อเฮา และก็ได้ ซอยเฮา เนาะ อันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งที่เฮาฮักพระเจ้าย้อนว่าสู่อย่างสู่แนวในชีวิตของเฮา ที่เป็นแนวที่ดี ก็ได้ได้มาโดยพระคุณ ความดีความปราณีของพระเจ้าต่อเฮา จังสั้นมนุษย์ทุกคนในโลกนี้ควรสิฮักพระเจ้าย้อนว่าพระเจ้าก็ดีต่อเฮาทุกคน ครับ แต่สำหรับเฮาที่มาเป็นลูกพระเจ้าเฮาจงฮักพระเจ้า ย้อนว่าพระเจ้าได้เมตตาเฮาเนาะ เฮาฮักพระเจ้าย้อนว่าพระเจ้า ได้ ส่งพระเยซูเข้ามาในโลกนี้เพื่อจะไถ่บาปเฮา เพื่อสิล้างบาปเฮา แม้นว่าเฮาสุคนเป็นคนบาปหลาย เฮาสุคนเป็นคนที่เหตุหลายอย่างหลายแนว ที่บ่ได้พอพระทัยพระเจ้าและเฮาสุผู้สุคนสมควรที่จะตกนรกย้อนบาปของเฮา พระเจ้าได้เมตตาเฮา และส่งพระเยซูเข้ามาในโลกนี้สองพันปีมาแล้ว เพื่อสิไถ่บาปเฮาเพื่อเฮาสิ หับการอภัยโทษได้มาเป็นลูกของพระเจ้าได้ แล้วก็ให้พระเยซูให้เฮาหลุดพ้นจากอำนาจของผีมารซาตานวิญญาณชั่ว และมาเป็นคนหนึ่งในครอบครัวของพระเจ้าเป็นลูกของพระเจ้าได้ เฮาก็เลยควรสิเป็นสิ่งที่สมควรหลายที่ใจของเฮาควรสิฮักพระเจ้า ทั้งสี่ช่องนะทั้งหมด ที่เฮาเป็นอยู่ เนาะเฮา ควรสิฮักพระเจ้าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากในสายตาของพระเจ้าย้อนว่าพระเจ้าบ่เพียงแต่อยากให้เฮา ฮับใจพระเจ้าฮับใส่พระเจ้าภายนอก เท่านั้นแต่ให้เฮา ฮักใส่ฮับใส่พระเจ้าแต่ แต่เชื่อฟังพระเจ้าจากใจ เนาะที่ที่ฮักพระเจ้าอีหลีเนาะ มี มีเรื่องหนึ่งในพระคัมภีร์ที่เป็นเป็นตัวอย่างของนี้และ ของคนที่ได้ฮักพระเจ้า มันอยู่ในลูกาบทที่เจ็ดพระธรรมลูกาบทที่เจ็ด แล้ววันนี้อาจารย์จะ อาจจะต้องใช้เวลาอ่าน เนาะให้พี่น้องฟังและอธิบาย เนาะมันเริ่มต้นกับข้อที่สามสิบหก ในบทที่เจ็ดบอกว่า แล้ว มีนักศาสนาคณะฟาริสีผู้หนึ่ง เอ่อชื่อซีโมน ได้มาชวนพระเยซูไปกินข้าวเฮียนเล่า พวกฟาริสีเป็น คนที่เคร่งครัดในศาสนาแล้วก็ส่วนหลายในพระคัมภีร์ฟาริสีจะเป็นคนที่ บ่เชื่อในพระเยซูบ่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระบุตรพระเจ้าก็เลย เขาจะหา โอกาสที่จะจับผิดพระเยซูและซีโมนคงจะ เชิญพระเยซูมากินข้าวกับเพิ่นเพื่อจะจับตามองเขาและหาอะไรผิดในตัวเพิ่น แต่พระเยซูก็ได้มาก็ได้ไป เนาะบ่ได้ปฏิเสธแล้วนี่แน่ได้มี แม่หญิงหากินในเมืองกับคน คนที่สังคมถือว่าเป็นคนบ่ดี เนาะ ในเมียงเป็นคนบาปผู้นั้น พอดีได้ยินว่าพระเยซูมากินข้าวอยู่เฮียนฟาริสีผู้นั้น นางเลยถือเอาขวดน้ำหอมราคาแพงๆเข้ามาหา แล้วเขาไปยืนอยู่ น้ำหลังตรงเท้าเพิ่นฮ้องไห้อยู่นั้น จนน้ำตาตกเปียกเท้าเพิ่น แล้วนางก็เอาผมเช็ดเท้าพระเยซูทั้งจุบเท้าพร้อมเทน้ำมันหอมลูบทรายโอ้ อันนี้เป็นสิ่งที่บ่ปกตินะครับ ที่คนแบบนี้สิเข้ามาในบ้านของคนฟาริสีนะ ฟาริสีส่วนหลายจะบ่ยอมให้คนแบบนี้เข้ามาในเฮียนแต่เขาแอบเข้ามา และเมื่อเขาเห็นเห็นพระเยซูแล้วก็ เขาอดบ่ได้เขาเริ่มร้องไห้ ร้องไห้เพราะอย่าง เออร้องไห้ย้อนว่าเขาได้มีใจฮักต่อพระเยซู ย้อนว่าพระเยซูได้ช่วยเขา แล้ว น้ำตาก็ไหลแล้วก็ได้เฮ็ดให้เท้าของพระเยซูเปียกอยู่เขาก็เลยเอาผมเช็ด แล้วเขามีน้ำมันหอมด้วยที่แพงๆ เนาะแล้วก็ได้ใส่บนหัว ของตัวและเท้าของพระเยซูแล้วก็ได้ เช็ด เท้าของพระเยซูด้วยผมของเธอ ดูไม่ ไม่ ไม่แบบเป็นสิ่งที่ คงทำให้ทุกคนรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจแล้วก็แปลกใจที่พระเยซูยอมให้ผู้หญิงเฮ็ดอย่างนี้ ย้อนว่าเขาเพียงแต่ดูภายนอกบ่ได้ดูใจแต่พระเยซูฮู้ใจของทุกคนและฮู้ใจของผู้หญิงนี้ ที่เขา มีใจฮัก พระเยซูด้วยใจบริสุทธิ์ อืม แล้วบอกว่าในข้อที่สามสิบเก้าบอกว่าบัดพ่อฟาริสีผู้ที่เซินพระเยซูไปกินข้าวเห็นจันสัน ก็คิดในใจว่า คันแม่นคนนี้ เออเป็นผู้เป็นปากเป็นเสียงของพระเจ้าอีหลี ก็คือสิฮู้จักว่าแม่ยิ่ง เป็นคนบาป มาจับมาใบโตเพิ่นนั้น เป็นคนซัว เขาบอกว่าอืมรู้แล้วบ่ได้เป็น บ่ได้เป็น คนของพระเจ้าอีหลี ยอมว่าคันว่าเป็นคนของพระเจ้าอีหลีสิบ่ยอมให้ผู้หญิงแบบนี้มาสัมผัสเขาแบบนี้ คงสิฮู้ว่าเขาเป็นคนแบบไหน เนาะแต่แท้จริงพระเยซูฮู้ดีผู้หญิงนี้มีอย่างในใจและฮู้ดีว่าซีโมนมีอย่างในใจของเรานำเนาะและกำลังคิดอีหยัง พระเยซูก็เลยว่าว่า ซีโมนเอ๋ย มีแนวหนึ่งที่เฮาอยากสิเว้านำเจ้าซีโมนบอกว่า อาจารย์สิเว้าแนวใดก็เว้ามาโลด บ่นับถือพระเยซูในใจแล้ว พระเยซูเลยเว้าขึ้นว่ามีนายทุนคนหนึ่ง เล่ามีลูกหนี้สองคนคนหนึ่งเป็นหนี้ห้าร้อยเหรียญ ดานาเรียนนะแล้วอีกคนหนึ่งเป็นหนี้เพียงห้าสิบเหรียญเดนาเรียนคนหนึ่งห้าร้อยอีกคนหนึ่งห้าสิบ ลูกหนี้สองคนนี้ บ่สามารถสิหาเงิน ใช้หนี้ได้ นายทุนก็ยกหนี้ให้เขาทั้งสอง แล้วลูกหนี้สองคนนี้เจ้าว่าผู้ใด สิหักเพลงนายทุนหลายกว่ากัน เนาะ พี่น้องคิดอย่างเนาะถ้าเป็น เนาะ ท่านเนาะ มีคนหนึ่ง เป็นหนี้ เนาะ เจ้าเป็นหนี้คนหนึ่งห้าสิบหรือห้าร้อยเนาะ อาจจะแต่ในสมัยนี้อาจจะคิดต้องเป็นใหญ่กว่านี้เนาะคนหนึ่งเป็นหนี้ห้า เอ่อห้าพันอีกคนหนึ่งเป็นห้าแสน แต่ว่ามีคนยกหนี้โอ้จะหักผู้ใดมากกว่าและคนนี้บอกว่าอืม เออ นายซีโมนตอบว่า ผู้ติดหนี้หลายนั่นแหละหักเพ่งนายหลายกว่าแต่พี่น้องคงจะเห็นด้วยเนาะ ถ้าเราเป็นหนี้ห้าแสนและคนเดียวยกหนี้เราจะหักหลายกว่าที่เฮาสิหักคนที่ยกหนี้แค่ให้ห้าพันเนาะ พระเยซูเลยว่าว่าเออ แม่นแล้ว เนาะ แล้วพระเยซูเหลียวเบิงนางเพราะว่าพระเยซูกำลัง ใช้ อุปมานี้นะ ที่จะช่วยซีโมนเข้าใจ เว้ากับซีโมนต่อว่า เจ้าเห็นบ่แม่หญิงผู้นี้แน่นอนเขาเห็นแล้ว คงจะบ่สบายใจเนาะที่แม่หญิงนั้นได้มา ตั้งแต่เฮาได้เข้ามาในเฮียนของเจ้า ไฟเจ้ายังบ่ทันเอาน้ำมาให้เฮาล้างเท้าเป็นประเพณีของพวกยิวที่สิเฮ็ดอย่างนี้ แต่ว่าส่วนนางนี้ ได้เอาน้ำตาของนางล้างเท้า ให้เฮา แล้วนางก็ได้เอาผม ของนางเช็ดน้ำ ไฟเจ้าก็บ่ได้จุบแก้มตอนฮับเฮาตามประเพณี แต่ว่าส่วนนางนี้ได้จุบเท้าเฮา บ่อยู่บ่สาวตั้งแต่นางเข้ามา อืม แล้วไฟเจ้าก็บ่ได้เอาน้ำหอมธรรมดามา หยดใส่หัวเฮา ตามประเพณี แต่ว่าส่วนนางนี่ ก็ยังเอาน้ำมันหอมราคาแพงๆมาลูบใส่เท้า ของเฮา จันสัน เฮาสิบอกเจ้าว่าส่วนนางนี่แม้นว่าบาปของนางสิหลาย แต่นางได้รับการอภัยเมิด แล้ว นางเลยฮักแพงเฮาหลาย แต่ฝ่ายผู้ที่ได้รับ การอภัยน้อย เขาก็สิฮักแพงเฮาน้อย เนาะ พระเยซูกำลังสอนซีโมนว่า <coughs> ดูนะดูผู้หญิงคนนี้ เขาฮักเฮาเขาแสดงความฮักต่อเฮา ย้อนว่า เขารู้ว่าเฮาได้ให้อภัยบาปของเขาแล้ว เนาะบาปของเขาหลายหลาย และเมื่อเขารู้ เฮาได้ยกโทษความผิดบาปของเขาแล้ว เขารู้สึกเป็นคนใหม่แล้วเป็นคน บริสุทธิ์แล้วได้เป็นคนที่ใหม่เป็นคนใหม่แล้วย้อนว่าไม่มารู้จักกับเฮา มาเชื่อในเฮา เขาอดบ่ได้ที่แสดงความฮักถึงแม้ว่าอาจจะดู แปลกกับคนอื่นแต่เข้าใจของเขาเต็มล้นโดยความฮักต่อเฮา แต่ซีโมนนั้นบ่ได้ฮักพระเยซูเลยบ่ได้เฮ็ดหยังสักแนวที่แสดงความฮักต่อพระเยซู ย้อนว่าใจของเขาบ่ได้บ่ได้ฮักพระเยซู พี่น้องครับ นี่คือ คือความหมายของการฮักพระเจ้า คือเฮาฮักพระเจ้า พระคัมภีร์บอกว่าย้อนบอกว่าเฮาฮักพระเจ้าย้อนว่าเพิ่นฮักเฮาก่อน เนาะ พระเจ้าฮักเฮาก่อนที่เฮาเกิดมา พระเจ้าฮักเฮาหลายพี่น้องครับพระเจ้าฮักเจ้า เนาะพระเจ้าสร้างเจ้าพระเจ้าให้ชีวิตแก่เจ้าพระเจ้าให้ลมหายใจแก่เจ้า และพระเจ้าเฮ็ด หลายแนวหลายอย่าง ที่สิให้เจ้ามีความสุขแม้ว่าเจ้ายังบ่ได้รู้จักพระเจ้าแม้ว่าเจ้ายังเป็นคนบาปอยู่ พระเจ้ายังฮักเจ้าอยู่อยากให้เจ้า หลุดพ้นจากเคราะห์กรรมเวรกรรมของเจ้าเข้ามาเป็น ลูกศิษย์ของพระเยซูเข้ามาในครอบครัวของพระเจ้ามีความรอด เพราะพระเจ้าก็เลยให้พระเยซูเข้ามาในโลกนี้ ยอมตายบนไม้กางเขนเพื่อแสดงความฮักต่อเฮาเพื่อไถ่บาปเฮา พระเยซูมาเสียสละสู่อย่างสู่แนวเพื่อเฮาสิมีความรักอันนี้เป็น ความรักของพระเจ้า เมื่อเฮาเห็นถึงความรักที่พระเจ้ามีต่อเฮาเป็นหลายขนาดนี้หลายกว่าที่เฮาสิเข้าใจได้ เฮาควรสิฮักพระเจ้า โดยสุดจิตสุดใจสุดกำลังของเฮา แสดงความฮักต่อพระเจ้าโดยการนมัสการพระองค์จากใจ โดยการเชื่อฟังพระเจ้าอยากสิเฮ็ดสู่อย่างสู่แนวที่สิเฮ็ดให้พระเจ้า พอพระทัยกับเฮาและบ่อยากสิเฮ็ดสิ่งใดเลยแนวใดเลยที่จะเฮ็ดให้พระเจ้าเสียใจกับเฮา เฮาบ่อยากเฮ็ดบาปแล้วย้อนว่าเฮาฮักพระเจ้า เฮาบ่อยากเฮ็ดสิ่งที่ชั่วย้อนว่าเฮาเป็นคนของพระเจ้าอยากให้พระเจ้า พอพระทัยกับเฮาย้อนว่าพระเจ้าฮักเฮาหลายและเฮาฮักพระเจ้านำครับพี่น้องครับขอให้เฮาฮักพระเจ้า ด้วยสุดจิตสุดใจสุดความคิดสุดกำลังของเฮาย้อนว่าพระเจ้าฮักเฮามากกว่าที่เฮาสิเข้าใจได้ ขอพระเจ้าอวยพร พี่น้องคู่สุผู้สุคนนะครับสวัสดีครับ